วันนี้ ปาทุกท่านมาผ่อ ฝาย อันนี้ฝายเดิมแล้วครับ ที่ทำไว้หลายปี อันนี้เป็นฝายยางรถนะครับ ถ้าเป็นฝายอย่างอื่นเนี่ยมันพังไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ เหลือแต่ฝายยางรถอ่ะ ยังดี เก็บน้ำไว้โอเคอยู่ นะครับ อันนี้เต็ม แต่คืนที่ฝนตกมาล้นนะครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม ครับ ขอสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ต้อนรับกับทุกท่านเข้าสู่ช่องรุจิ Channel ครับ รายงานตั๋ว วันนี้ ปาไปดูฝายเช่นเดิมนะครับ สายรักธรรมชาติทุกท่าน ก็ สามารถติดตามได้นะครับ อันนี้ทำฝายนึ่ง อันนี้ถัดลงมา อันนี้คนละแง่ ละแง่ห้วยนะครับ อย่างที่ผม นำเสนอให้กับทุกท่าน ไป 2-3 วันนั้นนะครับ อันนี้เป็นห้วยเดิมที่ เราทำกันแรกๆ นะครับ ก็ถือว่าหลายปี๋ เนี่ย ผมว่าตี้จะทำเป็นฝายมีชีวิตอะ เฮาก็เอาต้นไม้ เอาไผ่ปลูกไว้ นะ เดี๋ยวเฮาปาไปดูกั๋นเลย อันนี้เฮาทำครั้งเดียวเนี่ยมันจบ แต่เฮาต้องดูแลนะ เฮาต้องดูแลในเรื่องของบ่หื้อไฟไหม้อะ บ่หื้อไฟได้ไหม้มัน ถ้าไฟบ่ไหม้มันก็จบละ เนี่ย อันนี้เฮาก็ อันนี้เป็นฝายน้อยๆ เหมือนกั๋น อันนี้ก็ดักไว้อะ แต่ปลูกไผ่ไว้ละ ไผ่ติดเรียบร้อย นะ เอาละ นึ่งตี้ได้ใจ๊ก็คือผลประโยชน์ก็คือน้ำตี้ซึมซับเข้าใต้ดินนะครับ สอง ก็ยังได้ใจ๊ในเรื่องของธรรมชาติก็คือ ไม้ต่างๆ ไม้ฮวกไม้อย่างเนี้ย เนี่ย ติดแล้วฮะ อาจจะบ่ค่อยหันชัดเต้าใด อ๋อ ผมซูม บ่ได้ลงใก้นะครับ ขี้คร้านลงไป นี่ เอาละ <laughs> บ่ต้องไปอะหยังมันละ มันยึดละ เอา นะ ถ้าจะพังมันก็คือแบ็คโฮอย่างเดียว มาพังมัน นะ เอาละ ปลูกไว้ ในวงยางเลย แบบนี้ครับ ฮากมันยึดหมดแล้ว ครับ เราก็ดูแลแบบนี้แหละ ง่ายๆ บ่ต้องอะ ก็จบในทีเดียวเลย ถ้าเราทำกระบวนการอย่างที่ผมบอกนะครับ จบในขั้นตอนเดียวเลย เนี่ย อันนี้หันมันใกล้ๆ กั๋นแบบนี้นะ น้ำมันคนระดับ เพราะว่ามันเอียงครับ มันลาดเอียง พอเฮาปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ยึดไว้สองข้างเงี้ย แม้แต่ในวงยางนั้น โอ้โห อะหยังออกวะเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับ น้ำเต็มเลย แต่ว่าตี้สำคัญก็คือแมงฮวกแมงหยัง โอ้โห เต็มหมดเลย มันก็ได้ไข่ของมันเนาะ กบเขียดต่างๆ เพราะว่าฝนตกยังบ่นักปอ ตอนนี้ฝนยังตกบ่ค่อยนักเท่าใดนะครับ เพราะว่าบ่กี่ห่าเองนะ อันนี้ก็ ตอนนั้นมันเต็มมาเรื่อยๆ นะ ตางบนก็เต็มมา เต็มมา เต็มมา นะ มันล้นมานี่ก็เหลือตรงนี้ ถ้าตรงนี้เต็มมันก็ไหลลงข้างล่างอีก เนี่ยกะ มันก็ไหลลงไปเรื่อยๆ อันนี้ โอ้โห สูงเหมือนกั๋น เนี่ย กว่าจะเต็มตรงนี้นะ เฮาก็ซับน้ำไปละ นะ นี่คือก๋านซับน้ำไว้ในบนดอยเนาะ ต๋ามแง่ห้วยต่างๆ เฮาจะไปผ่อห้วยใหญ่ คือฝายถาวร ฝายถาวรน้ำล้นละ ณ ตอนนี้ ตี้หันมันสั่นๆ นั้นผมไล่ยุงนะ <laughs> ยุงมี เออ เนี่ย เดินลงมา ป่า โห ดูต้นไม้ผมนะ เนี่ย ไผ่ตี้ผมปลูกไว้เนี่ย โอ้โห ใจ๊ได้หมดแล้วอะ ต๋อนนั้นนี่ต้องต่อสู้กับเปิ้นมาลักหน่อ แต่เหลือไว้อย่างอี้ก็โอเคละ นี่แหมฝายนึ่ง นะ ฝาย อันนี้น้ำยังบ่ลงมาเตื้อ ยังลงมาบ่เถิง เพราะก่ำลังล้น ล้น ล้นมาทีละน้อยละน้อย แต่ก่อนห้วยสายนี้เนี่ย จะบ่มีไม้ไผ่หื้อใจ๊เลยนะ ไม้ไผ่จะบ่มี ผมเอามาปลูกจากบ้านเนี่ย บางคนเปิ้นยังว่า โอ้ มาปลูกมาหยังไม้ไผ่ เออ มันจะทำหื้อเห็ดมันหายไป แต่หารู้ไหมว่า ความจุ่มเย็นมันเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห เห็ดนักเหลือกว่าเดิมกั๋นนะ ต๋อนนี้นะ เห็ดมีหมดเลยอะ เนี่ย ไผ่ต้นขนาดนี้แล้วอะ นี่ฝายใหญ่นะครับ ฝายถาวร อันนี้ล้นละ ล้นตะคืนละ ก็กวาดเอาหน้าดิน เอาหินนี่ไปหมดเลย อันนี้มันเมินแล้วไง พอเมินเนี่ย นะ พอลูกกบลูกเขียดนะ เออ เนี่ย มันก็ขยายพันธุ์ในป่า เนี่ย ดูครับ น้ำไหลละ เนี่ย มันเปิงกับเป๋นป่าต้นน้ำ แต่ทุกครั้งเนี่ย เฮาหันประมาณนี้นะ มันไปแล้ว น้ำบ่อยู่เฮาหันละ จะบ่อยู่เฮาหันละ มันจะไปหมดแล้วน้ำ แต่พอเฮาทำฝายไว้เนี่ย มันก็สามารถหันน้ำไหลได้หลายวันอยู่ มันก็จะลงซึมลงดินแหมก็นักอยู่ ผมว่าก็บ่น้อยนะ ก๋านซึมลงดินของน้ำตี้เฮาสามารถตี้กักเก็บไว้แบบเนี้ย มันสามารถซับไว้ในใต้ดินแหมนักเลยครับ อันนี้ก็ผลพวงของก๋านทำฝายชะลอน้ำ ตังบนนี้ตี้ผมบอกว่ามันจะค่อนข้างรกหน่อย เพราะว่าผมจะบ่ทำความสะอาดมัน ถ้าทำความสะอาดมันเนี่ย ฝนแรกมาปั้ง มันจะมีคนมาเอาอึ่งเนาะ คนมาเอาอึ่งเยอะ แต่ต๋อนนี้เฮาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย นี่ เอาอย่าง แต่เขาก็ยังมาเอาอยู่นะ ก็บ่เป๋นหยัง บ่ว่ากั๋น ดู เหลี่ยมแรด คนมาเอาอึ่ง อย่างใดก็ต๋ามนะ มันนึกเอากั๋น ล้นแล้วครับต๋อนนี้ แต่คืนนี้ล้นนักกะ อ่ะ เปิ้งปะอาศัยกั๋นนะครับ ธรรมชาติ คนเปิ้งป่า ป่าเปิ้งธรรมชาติ ธรรมชาติก็คงจะมาจ้วยเฮาแถมกำนึ่งนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามช่องรุจิ Channel ก็ฝากคลิปนี้ไว้เนาะ สำหรับคนฮักธรรมชาติ ใผชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ในกลุ่มเพื่อน ตี้ว่าอยากจะศึกษาเรื่องป่าธรรมชาติ แล้วก็ใจ๊วงยางเนี่ย เอามาทำเป๋นฝาย ก็หลายคนก็ต่อต้านผมนะครับ ว่ามาจะเกิดมลพิษ ก็ดีกว่าตี้เฮามาวางไว้น่ะ มันบ่ได้ทำลายอะ เกิดหนอนยุงอะ นักเลยในชุมชน เกิดหนอนยุงนักมาก แต่เฮามาทำแบบนี้ยังมีประโยชน์ ผมว่ามีประโยชน์นักกว่านะครับ ประโยชน์ตี้เฮาว่ามันจะเกิดพิษเนี่ย เมื่อใดบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าตรงนี้เฮามาทำมันได้ประโยชน์ละ แน่นอน ครับผม ขอขอบคุณครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้ครับผม จากรุจิ Channel ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดครับผม สวัสดีครับ